One, two, three. เข้าแล้ว พูดไปด้วยเนี่ย พูดไป
พูดอะไรอ่ะ
พูดว่าเออรถคันชิงคันเซ็งไปไหนไปไหน อืม
วันนี้เรามาถ่ายรถความเร็วสูงนะคะ ภาษาญี่ปุ่นก็เรียกว่าซิงคังเซ็งนะคะ ที่สถานีซิงโยโกฮาม่านะคะ เรานั่งมาจากโตเกียวค่ะ ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่เราจะไม่ได้นั่งนะคะ นั่งจากโตเกียวมาลงซิงโยโกฮาม่าวิวเซกิหมายถึงว่าไม่ใช่เป็นที่นั่งที่จองนะคะ ตู้ 1ถึงตู้ 3นะคะ นั่งได้เลยนะคะ ซื้อตั๋ว 1,380 เยนคิดว่านะคะ ก็เราเป็นคนไทยเลยพาพระสงฆ์มา ถ่ายทำดูว่าประเทศไทยเราจะได้ทำเหมือนเขาบ้างไหม นะคะ ก็ตอนนี้กำลังเข้ามาเพราะทุก 10 นาทีจะเข้ามานะคะ รถไฟ ขบวนนี้คือโซโนมิกนะคะ ไปสุดสายที่
はい、では閉まります。
โอกายาม่า พอแล้ว ถ้าใครอยากนั่งก็นั่งเชิญนั่งได้นะคะ จากโตเกียว 2 สถานี stop ซิงโยโกฮาม่านะคะ สถานีแรกโตเกียว สถานีที่ 2 ชินากาวะสถานีที่ 3 ก็คือซิงโยโกฮาม่านะคะ ที่เรากำลังถ่ายทำวิดีโออยู่ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป มันอย่าเพิ่งไป ให้มันไปรอยเลี้ยว
บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งนะ บายบาย
คันนี้ยังเป็นเก่าอยู่นะคะ 700 นะคะยังไม่ใหม่นะคะ
เดี๋ยวมา หันมาทางนี้ หันมาทางนี้
ยังเป็นรุ่นเก่านะคะ รุ่นใหม่ตอนนี้ขึ้นไป 900 แล้วนะคะ รุ่นนี้ยังเป็นรุ่น 700 รุ่นเก่า ถ้าใครอยากนั่งก็ search หาดูนะคะ จากสถานีโตเกียวนะคะ แล้วก็ต่อจอดที่ ชินากาวะสุดท้ายซิงโยโกฮาม่านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี